สวัสดีจ้า คลิปที่สองเด้อจ้าตำ เนื้อปลามันบ่ทันได้แล้วอยู่ตำพริกแกงไว้ก่อนพริกแกงก็ตำจั่งซี้ล่ะบ้านบ้านเรานี่ล่ะ เอาเนื้อปลาก่อนมาโอ้สมาร้อนแท้เนาะบัดมื้อนี้มื้อนี้อากาศร้อนแรงเด้อนี่ เขาสวนเขาหยังก็มดคันจ๋อ ยิ่งเก็บบักเขือหนึ่งเด้อ เก็บบักเขือหนึ่งมดแฮ่งหลายมดน้อย เนื้อปลา โอ้ยหั่นหอมแสบตาเดะล่ะหั่นหอมส่ำนี้นึงก็ได้ เก็บตะไคร้มากับ ไปอั่น เอาขิงมาเหงื่อ เหงื่อแตกเลย ร้อนเลย เด้อกำลัง มีอากาศร้อนมื้อนี้ล่ะ ซุมื้อก็เย็นเย็น เราก็บ่ ต้องเอาแผงมันออกซะก่อน แผงปลาดุก ปลาดุกก็ต้มเปื่อยดีอยู่เดะ ต้มเปื่อยๆ อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับข้าวบ้านนาคุณย่ายูนนำเด้อจ้า แล้วก็ฝากช่อง พ่อเพียงบ้านนาผู้ศักดิ์นำเด้อจ้าขอบพระคุณล่วงหน้าหลายๆจ้า ที่ เข้ามา รับชมให้กำลังใจ คุณย่ายูน อันนี้ตัว เดี๋ยวตัว เออน้ำล้างไปล้างมือก่อนเด้อ <coughs> เพื่อได้เตรียมน้ำมาล้างมือ มันต้องล้างมือตัว ก้นมัน ตัวนี้เราก็ข้าง ล้างมือแล้ว แต่ว่าเอาหม้อนี่ข้างไฟไว้ซะก่อน นี่หม้อน้ำ น้ำปลาร้านี่เราต้ม ต้มใส่ปลาไว้แล้วนะ ข้างเตาไว้ก่อน เตาไว้แล้วเราก็ ตำเนื้อปลาลง ตำเนื้อปลาลงเอาใส่นำกันก็ได้ ใส่พร้อมกันกับพริกกับหยัง เฮ็ดลาวๆบ้านบ้านเรานี่ล่ะจ้ะ เฮ็ดน้ำยาป่นปลาลาวๆ กินราดข้าวปุ้น กินบ้านบ้านเรานี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวตัว ลงหม้อก่อน เฮ็ดง่ายๆบ้านๆ หอมหอมหอมขิง ลาวๆบ้านๆถ้ามันเดือดแล้วก็จังฝาปิดไว้ก่อนมันเดือดแล้วจังเอาเนื้อปลาใส่น้ำนี่ มันสิได้กินเนื้อปลาน้ำว่านั่นป่น ตำมุนๆอันนี้ก็ใส่เนื้อให้น้ำเดือดก่อน จังเอาลงได้ น้ำบ่เดือดมันสิ มีกลิ่นคาว ปิดฝาไว้ก่อนสักพักหนึ่ง นี่มีผัก ผักอีตูผักชีลาวต้นหอมจ้ะ ใบมะกรูดก็มาใบก็ใส่ทีหลังหอมๆชีลาวผักอีตูใบแมงลักนี่แหละเอิ้น เอิ้นลาวๆเฮานี่ล่ะจ้ะแต่บ่มีหยังมากมายก็มีเครื่องปรุง